สวัสดีค่ะ แม่หมอแอมมี่จาก Ammyทาโร่ต์ดวงดาวนะคะ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเองอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้กำลังพูดถึงเลขศาสตร์เลขสองเนาะไม่ใช่เซเลอร์มูนค่ะ ใครที่ใช้เลขสองนะคะ ก็จะได้รับอิทธิพลจากเลขนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเลขที่อยู่ในผลรวมของชื่อของคุณ หรือว่าเลขที่อยู่ในบ้านเลขที่เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้อยู่ค่ะดาวจันทร์หรือเลขสองนะคะ เป็นดาวที่สร้างด้วยเทพอัปสรสิบสององค์ โทษค่ะ สิบห้า องค์ ซึ่งมีนิสัยเหมือนผู้หญิงและมีจริตอ่อนโยนแสนงอนขี้กลัว มีเสน่ห์เจ้าชู้หรือบางครั้งก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนใจได้ง่ายทีเดียว แต่ถือว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีและพูดจาไพเราะอ่อนหวานค่ะสำหรับคนที่จะใช้เลขสองนะคะ เหมาะกับคนที่ทำงานในธุรกิจความสวยงาม ศิลปะ นักเขียน นักประพันธ์ งานประดิษฐ์คิดค้น หรือแม้แต่ธุรกิจสีเทา ธุรกิจกลางคืนก็ใช้ได้ค่ะ คนที่เหมาะกับการใช้เลขสองนะคะ จะเป็นคนที่เกิดในวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืน และควรที่จะหลีกเลี่ยงหากคุณเป็นผู้ที่เกิดในวันอังคาร ไม่ควรใช้เลขสองนะคะ ติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก Ammyทาโร่ต์ดวงดาวได้ทางช่องทาง YouTube และ Facebook เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย